อ่ะ ในตอนที่ the fire alarm ก็คือ
ไฟ
สัญญาณไฟใช่ไหมคะ สัญญาณไฟเนี่ย went up ร้องขึ้นมานะคะร้องขึ้นมา พวกเขา
ตอนที่พวกเธอ กำลังเล่นวอลเลย์บอล
พวกเขากำลังเล่นวอลเลย์บอล อยู่ใน คาบวิชาพละ
อยู่ใน
PE ก็คือวิชาพละนะคะ เราตรงเนี้ยเราต้องพูดว่า ในตอนที่พวกเขากำลัง ในตอนที่พวกเขา กำลังเล่นวอลเลย์บอลในคาบพละ สัญญาณไฟก็ดังขึ้น เราต้องเอาคำว่าในตอนที่เนี่ยมาอยู่ใน สถานการณ์ที่กำลังทำอยู่หรือเกิดขึ้นก่อน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องใช้ when ขึ้นก่อน When they were playing volleyball in PE แล้วก็ไปถึงจะเป็น the fire alarm went up นักเรียนคิดตามครูด้วยนะคะ และช่วยครูตอบด้วยนะคะ เอา when นะคะในตอนที่พวกเขาเนี่ยกำลังเล่นค่ะ
The when the were playing
พยายามตอบลูกจะได้ไม่หลับ
volleyball in PE.
เก่งมากพี่พัฒตอนนี้ กราฟหัวใจเธอขึ้นมาแล้วนะคะ กราฟหัวใจเธอขึ้นมาแล้วนะคะ
ผมไม่ได้อยู่ห้อง ICU ครับ
อยู่ห้องไอตอนนี้เธอออกจากห้อง ICU แล้วนะคะตอนนี้นะคะ ออกจากห้อง ICU แล้ว
โอเคโอเคอันนี้ มีเล่นมุกไอซียูด้วยเหรอ
ใช่ จริง
ว้าว
มุก ICU เนี่ยนะราชัน มันไม่ใช่มุกนะลูก แต่มันคือ
เอาไปจริง
เกรดนะคะเกรดนะคะ เกรดหนึ่งเนี่ยคืออยู่
อื ม
ICU ไอ้ไม่ใช่เกรดหนึ่งในห้องดับจิตนะลูก
ผมว่าห้องแบบติดครับ
<laughs> อ่ะ จากนั้นเราก็เอาประโยคที่เป็นไฟสัญญาณไฟร้องขึ้นมามาต่อนะคะ มาต่อนะคะ
Fire alarm went up.
เก่งมาก พยายามช่วยครูตอบลูกนะคะ เธอจะได้ไม่หลับนะ
หัวอะไรหัวร้านอะไรหัวร้านครู
แม่ พูดดังเกินพวกราชันได้ยินหมดแล้วเบาๆหน่อย
ต่อไปข้อที่3นะคะ มาดู While I was taking a science test, we had a fire drill. ในขณะที่ฉันเนี่ยกำลัง taking a science test ก็คือกำลังทำหรือกำลังส่งข้อสอบ พวกเราก็มีไฟไหม้ขึ้นมา อะไรมันต้องเกี่ยวกับไฟไหม้ตลอดเลยวะไอ้บทนี้ อ่ะ
มันคือความผิดของไฟไหม้ครับครู
ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนกันตรงไหนมาดู
เปลี่ยนคำว่า
ตรงนี้นะคะนักเรียน ในขณะที่พวกเรากำลังส่งข้อสอบนะคะ พวกเราเนี่ยก็มี drill เนี่ยมันแปลว่าเจาะ หรือแต่อันนี้ไม่น่าจะแปลว่าเจาะนะ อันนี้น่าจะแปลว่าทะลุ ต้องเป็นคำนาม ไฟมันทะลุเหรอลูก พวกเรามีไฟทะลุเข้ามาในห้อง พวกเราก็กำลังมีไฟเข้ามาในห้อง เพราะว่าใช้ while เนี่ยนักเรียนคะ มันจะต้องเป็นสถานการณ์เดียวกันกำลังเกิดอันนี้ อันนี้ก็กำลังเกิดเหมือนกันอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะต้องใส่ verb เติม ing นะคะ ทั้งสองประโยคเลย ประโยคตรงนี้ใส่แล้วนะคะ แต่ประโยคตรงนี้ยังไม่ใส่ทำไมคุณครูรู้ว่าไหนเป็นประโยคล่ะ คุณครูก็ดูที่ประธานค่ะ ถ้าเห็นประธานปุ๊บ แล้วข้างหลังมี verb มีกริยา แสดงว่าเป็นประโยคที่สองนะคะ อันนี้คือประโยคที่หนึ่ง I เป็นประธาน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่ลงไป ตรงใส่ลงไปแบบไหน ประโยคที่สองเราต้องเติม ing ค่ะ นักเรียน พวกเรามีการมีไฟเจาะเข้ามา ในขณะที่พวกเรากำลังส่งข้อสอบวิทยาศาสตร์ พวกเราก็มีไฟนักเรียนคะ ประโยคนี้เราไม่ต้องใส่ไอ้นี่ลูก หน้าจอไปไหนแล้ววะประโยคนี้เราไม่ต้องใส่ลูก เราไม่ต้องใส่ ing ลูก เราใส่คอมมาค่ะ เราใส่คอมมาค่ะครูลบก่อนนะ
อ๋อไม่รู้เลยใส่คอมมาตรงไหนครับครูอ๋อ
เราใส่คอมมาตรงไหน ตรงไหน ตรงประโยคที่สองนี่ใส่คอมมาลงไปตรงนี้
เทคนิค
นี่ ไม่ต้องใส่ ing ค่ะ ใส่คอมมา นั่นหมายความว่าใช้ when ใช้ while ต้องมีคอมมาด้วยนะ ตรงนี้เขาไม่มีคอมมาก็ใส่คอมมาไปเลย
คอมมา
รอประโยคลงมาก่อนนะ แล้วค่อยใส่คอมมานะ พอมาข้อที่ 4 ค่ะทุกคน We were washing อันนี้ถูกแล้ว พวกเรากำลังล้างจาน the dishes นะคะ ในขณะที่มันคือเวลา4ทุ่ม 10:30 10:30 ตอนกลางคืนนะคะ ก็คือ 10โมงครึ่งใช่ไหมคะ 10 ก็คือ 10 30 คือ 30 ถ้าเป็นตอนกลางคืนบ้านเราก็เรียกว่า4ทุ่มครึ่งใช่ไหมคะอ่ะ พวกเรากำลังล้างจานในตอนเวลา4ทุ่มครึ่ง last night ก็คือเมื่อคืนนี้ ทีเนี้ยหลัง while มันต้องเป็นประโยค จะมาเป็นกลุ่มคำแบบ 10:30 แบบนี้ไม่ได้ เราก็ต้องใส่ประโยคเข้าไปและประโยคครูบอกว่าไง ประโยคจะต้องมีประธานและมีกิริยา เพราะฉะนั้นตรงข้างหน้า 10:30 เราต้องใส่ประธาน ประธานในที่นี้คือเราจะบอกเวลานะคะ เราก็ใส่ it ลงไปลูกนะคะ ใส่ it ลงไป และบอกการบอกเวลาเนี่ยเราก็ต้องใส่ verb to be it คู่กับ was ค่ะ ก็เป็น while it was 10:30 last night นะคะ หลัง when หลัง while จะต้องเป็นประโยค และคำว่าประโยคคือต้องมีประธานและกิริยา อ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะ วันนี้ก็คือทำหน้านี้หน้าเดียวนะคะ แล้วก็เขียนคำศัพท์ 20 คำทุกวันเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ส่งมา และเราได้เรียนการคัดลายมือไปแล้ว เพราะฉะนั้นลายมือนะคะ ลายมือไม่ใช่ลายแทงนะคะ
อืมฮึ สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ อืม